ดวงชะตาวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวม เป็นวันที่คุณจะรู้สึกสบายใจและผ่อนคลายเป็นพิเศษ มีโอกาสได้ใช้เวลากับสิ่งที่ตัวเองรัก หรืองานอดิเรก ความคิดสร้างสรรค์โดดเด่น เหมาะกับการทำงานศิลปะ หรืองานที่ต้องใช้จินตนาการ การติดต่อสื่อสารกับผู้คนเป็นไปอย่างราบรื่นและเป็นมิตร การงาน หากทำงานในสายครีเอทีฟหรืองานบริการ วันนี้จะเป็นวันที่ดีมาก คุณจะสามารถสร้างผลงานที่น่าพอใจ และสร้างความประทับใจให้ผู้อื่นได้ง่าย การประสานงานกับเพื่อนร่วมงานราบรื่นดี แต่ยังไม่เหมาะกับการตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ หรือการทำสัญญา การเงิน การเงินคล่องตัวดี มีโอกาสได้รับเงินจากงานเสริมเล็กๆ น้อยๆ หรือได้รับของขวัญของฝากจากคนใกล้ชิด เป็นวันที่ดีสำหรับการซื้อของที่ให้ความสุขกับตัวเอง แต่ควรหลีกเลี่ยงการให้คนอื่นยืมเงิน ความรัก คนโสดมีเสน่ห์ดึงดูดใจเป็นพิเศษ อาจมีคนเข้ามาทักทายพูดคุย แต่ความสัมพันธ์ยังเป็นในลักษณะเพื่อนฝูงมากกว่า คนมีคู่ ความสัมพันธ์หวานชื่น มีโอกาสได้ใช้เวลาโรแมนติกร่วมกัน การแสดงความรักความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ จะทำให้คนรักมีความสุขมาก สุขภาพ สุขภาพกายและใจดีเยี่ยม มีความสุข สดชื่นแจ่มใส พลังงานดีตลอดทั้งวัน เหมาะกับการออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเบาๆ หรือพบปะเพื่อนฝูงเพื่อเติมพลังบวก อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความลังเลและการตัดสินใจไม่เด็ดขาด อาจทำให้พลาดโอกาสเล็กๆ น้อยๆ ไป ควรระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์มากจนเกินไป แม้ว่าการเงินจะคล่องตัวก็ตาม คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข ใช้พลังงานบวกของวันนี้ให้เต็มที่ในการสร้างสรรค์ และสร้างสัมพันธ์อันดีกับคนรอบข้าง เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ให้เชื่อในสัญชาตญาณแรกของตัวเอง การแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่น จะยิ่งเพิ่มพูนความสุขให้ตัวเองในวันนี้